เมนูโปรดของคุณลุงค่ะ คือแกงจืดหมูสับนั่นแหละ แต่ฝรั่งเขาตอนเย็นเขาจะนิยมกินซุปร้อนๆกันค่ะ คนละถ้วยละถ้วยแล้วก็เป็นอันเสร็จเลย วัฒนธรรมการกินอาหารของชาวฝรั่งเขาจะไม่ค่อยกินอะไรหลายๆอย่างค่ะ คือแต่ละมื้อแต่ละมื้อก็จะเป็นอาหารเมนูเดียว ถ้าเราทำหลายเมนูเขาก็จะกินทีละอย่างทีละอย่างเขาจะไม่เอาอาหารมาผสมปนเปกันนะคะ ก็จะกินอันนึงหมดแล้วก็จะถึงจะกินอีกอันนึงแกจะชอบแบบนี้ค่ะ คือหมูสับนี่ป้าแต๋วจะหมักไว้แล้ว ใส่ตำหัวกระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทยดำใส่กัน แล้วก็เหยาะเกลือลงไปนิดนึงค่ะ หมักไว้ประมาณ1ชั่วโมง แล้วป้าแต๋วก็หมักใส่ซอส ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่น้ำมันงา แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ เสร็จแล้วก็จะเอาวุ้นเส้นกับเห็ดหอมค่ะ วุ้นเส้นกับเห็ดหอมที่แช่แล้วก็หั่นเล็กๆ มาคั้นใส่กับเนื้อหมูที่เราหมักไว้ ส่วนเครื่องเคียงที่เป็นแทนแป้งก็คือมันฝรั่งนี่ค่ะ ป้าแต๋วก็จะเตรียมมันฝรั่งกับแครอทไว้ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ค่ะ หอมสดกับผักชีป้อมเอาไว้ใส่ตอนจะสุก แล้วก็คุณลุงจะทำน้ำซุปไว้ให้ ผักหลายๆอย่างมาต้ม ใส่กับกระดูกไก่ ซื้อไก่เป็นตัวที่เขาอบเสร็จแล้วอะค่ะ มาแล้วก็มาฉีกเนื้อมันออกไว้ทำสลัดไว้ทำแซนด์วิช ส่วนกระดูกมันพวกกระดูกมันแกก็จะเอามาทำเป็นต้มซุป เสร็จแล้วก็นี่ป้าแต๋วก็จะมาปั้นเป็นก้อนๆนะ หมักไว้แล้ว พอถึงเวลาทำแกงทำซุป ถึงเวลาทำซุปป้าแต๋วก็จะมาทำเป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยทำเป็นก้อนๆแบบนี้ ทิ้งลงไปตอนไฟร้อนๆ อร่อยมากค่ะ กินง่ายด้วย ไม่ต้องกินข้าว กินซุปถ้วยเดียวก็เป็นอันเสร็จ ถึงเวลาแล้ว คุณลุงกลับมาแล้วค่ะ เลิกงานกลับมาแล้ว ป้าแต๋วก็จะสตาร์ททำแกงจืด เอาผักลงก่อนละกัน เพราะว่าเนื้อหมูสุกง่าย ใส่ผักลงไปสักครู่ก็ร้อนได้ที่ก็ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ หมูที่เราหมักไว้ ปั้นให้แน่นๆนะคะ ถ้าเราปั้นไม่แน่น พอมันโดนน้ำเดี๋ยวมันก็กระจายออกแล้วมันจะไม่น่ากิน มันจะเป็นทำให้น้ำกับเนื้อหมูมันเละไปด้วยกันหมดเลย มันก็จะไม่น่ากินค่ะ ปั้นแน่นๆแน่นๆเลยค่ะ ปั้นเหมือนเป็นข้าวเหนียวแน่นๆเลย แล้วก็ค่อยๆทยอยเอาลงไป จะสังเกตว่าเริ่มมีฟองนะคะ เห็นเป็นฟองๆขึ้น เดี๋ยวเราก็จะตักฟองออก เพราะว่าการที่มันเป็นฟองๆนี้คือมันเป็นพวกไขมันจากหมู ลอยขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะกินมันมากก็ทยอยตักออกค่ะ เอาทัพพีช้อนๆข้างบนแล้วก็ตักมันออกให้ได้เยอะที่สุดค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นมันพอเวลาเรากินมันก็จะกลายเป็นพวกไข ดูไม่น่ากินค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาไว้ลดไฟลงเป็นไฟกลางค่ะ รอให้เขาสุก อื้อหือ พลุกพล่าน ตอนนี้บอกได้เลยว่าหอมกลิ่นพริกไทย กลิ่นเห็ดหอมตลบอบอวนไปทั่วบ้านเลยค่ะ จนคุณลุงร้องมาถามเลยว่าทำอะไร หอมจังเลย <laughs> พอสุกได้ที่ป้าแต๋วก็จะใส่หัวหอมนะคะ หัวหอมใหญ่ที่หั่นไว้แล้วก็ผักสด จะมีผักชีป้อมกับหอมสดค่ะ เวลาเราจะกินเราก็ค่อยใส่พริกไทยดำโรยลงหน้าลงไปอีกทีนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมของแกงจืดของน้ำซุปให้หอมยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ทุกคนมากินด้วยกันนะคะ มามามาไปลงโต๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยไหมคะคุณลุง
อร่อยมากมาก
<laughs> อร่อยมากมาก <laughs>